ทั้งเปิดไฟแบบนี้และข้างนอกนี่ก็เปิดเพลงเชียร์
โอ้ ค่ะ
อยากรู้เขาบนอย่างอื่นบ้างไหมเนาะบนแค่งิ้วอันนี้หรอ
จะไปบนบ้างใช่ไหม
<laughs> ใช่ดูท่าน
หรือจะไปดูคนวิ่งแก้บน
ไม่ ท่านศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าจะไปบนบ้างแต่ว่าถ้างิ้วแก้ผ้าเราคงไม่ไหวนะคะแต่ที่แน่ๆที่เราน่าจะได้ทำร่วมกันแล้วก็จะส่งบุญส่งกุศลเป็นเรื่องราวดีๆค่ะจากสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยค่ะเขามีนโยบายช่วยเหลือศพไร้ญาติศพคนตาบอดและศพที่ครอบครัวไม่มีเงินจัดการศพนะคะโดยที่ผ่านมาทางสมาคมได้บริจาคโลงศพแบบเทพพนมผ้าขาวห่อศพและโลงเย็นในพื้นที่ต่างๆอย่างต่อเนื่องก็เลยจะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะให้ร่วมกันทำบุญโลงศพซื้อผ้าขาวห่อศพและซื้อโลงเย็นให้กับศพไร้ญาติศพของคนตาบอดช่วยเหลือวัดที่ขาดแคลนหรือว่าต้องการโลงศพทั่วประเทศและสนับสนุนการดำเนินกิจการของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์คนตาบอดทั่วประเทศค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมสามารถร่วมบุญได้นะคะแล้วก็ขอความกรุณาแจ้งวัตถุประสงค์เงินบริจาคของท่านด้วยทั้งนี้เพื่อสมาคมจะได้นำเงินไปใช้ให้เป็นไปตามความตั้งใจที่ท่านได้ร่วมกันทำบุญค่ะเรามาร่วมกันนะคะมาช่วยกันพัฒนาสังคมให้น่าอยู่ด้วยกันได้ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีความประสงค์อยากจะร่วมทำบุญกับทางสมาคมนะคะโดยการโอนเงินผ่านทางบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะสำนักงานแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีนะคะเลขที่บัญชีตามที่ขึ้นให้นี้เลยค่ะ 100313680-5 ประเภทบัญชีออมทรัพย์นะคะชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 0899946656 หรือ 020366988 หรือทางแอปพลิเคชัน Line ID @tabc2016 นะคะตามภาพเลยคุณผู้ชมสแกน QR Code ที่เห็นบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับพักเรื่องบุญเอาไว้แล้วช่วงหน้ามาดูเรื่องบ้ากันดีกว่า <laughs> บ้านี่คือยาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าลูกหลอนยาแล้วคลั่งยาอีกแล้วคราวนี้เนี่ยนะฮะเอามีดเอาไม้ไปไล่ฟันไล่ทุบข้าวของในบ้านนี่ แล้วแม่ต้องเป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่นะ
อย่าท้าอย่าท้าเขา
เนี่ย แล้วโอ้โหเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้กันฮะเรื่องบ้าฮะ
เริ่มต้นสิ่งดีๆ เติมโปรตีนจากไวตามิล กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
ในช่วงวันนี้ถึงกลางสัปดาห์หน้าสภาพผิวยังคงแห้งแตกระแหงและแก่ก่อนวัยในหลายพื้นที่ค่ะ
ผิวแห้งไม่ไหว ใช้ Snake Brand Herbaceutic CBD Serum เซรั่มผสมสารสกัดพรีเมียม CBD ช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวนุ่มกระจ่างใสมั่นใจตลอดวัน
บัตร Be First Digital AIS Point ยิ่งช็อปออนไลน์ ยิ่งได้ AIS Point ใช้แลกสิทธิพิเศษมากมาย บัตร Be First Digital AIS Point สมัครวันนี้ผ่าน Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ
กาแฟสำเร็จรูปเขาช่อง จากเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพ ผ่านกระบวนการ Aroma Recovery ตามแบบฉบับเขาช่อง เขาช่องรสแท้กาแฟไทย ความภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ขอแนะนำสูตรเอสเปรสโซ่ roast สายเข้มต้องลองนะคะ
ทนหน่อยนะ
เปลี่ยนแอร์เหอะ
ไม่จะได้เหรอ
แอร์เก่าร้อน กินไฟ
งั้นทิ้งแอร์เก่านะ
แอร์เก่ามีค่านำมาแลกใหม่ ได้ส่วนลดสูงสุด 5,000 บาท ถึง 31 ธันวาคมนี้ที่โฮมโปร
ผมเชื่อว่าทุกหน้าที่สำคัญ เราจึงต้องเต็มที่กับทุกงานเสมอ เรียกรถพยาบาลเดี๋ยวนี้
มีอะไรครับลูกพี่
มาครับ เยี่ยมไปเลยพี่
ลิโพสู้เต็มที่ได้ทุกวัน
รอบนี้ดีเลย
แต่ว่าผมขออีกทีครับ
พัฒนาไม่หยุดให้ดีถึงดีที่สุดเพื่อคุณ Mitsubishi Electric
เพราะความสุขไม่มีวันเกษียณ
มาให้ตาอุ้ม
ครั้งแรกของ Ensure Go ที่มี HMB พร้อมโปรตีนคุณภาพดี โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ Ensure Go มี HMB
ตลอด 25 ปีที่เวฟใช้กันทั่วไทย เพราะประหยัด แรง ทนทาน
โอ้ร้อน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 ลุงร้อน
เชื่อเวฟใช้เวฟไม่มีเปลี่ยน
งานเร่ง ช่างเท
ได้เวลาไบรท์ดื่มสก๊อตซุปไก่ ทั้งสูตร 100%และสูตรผสมถั่งเช่า มีไทโรซีน
อร่อย
ดื่มเลย
เปิดประสบการณ์ครั้งใหม่กับการเป็นเจ้าของนวัตกรรมเกษตร จากคูโบต้า ฟรีค่าบริการ ฟรีอะไหล่บำรุงรักษา ให้คุณอุ่นใจได้ทั้งปี ฟรีบัตรเติมน้ำมัน ช่วยลดต้นทุน ให้คุณลุยงานได้มากขึ้น ขอบคุณ 45 ปีที่เคียงข้างกัน คูโบต้าจัดเต็มความคุ้มค่า จัดมาทุกโปรดีถึง 31 พฤษภาคมนี้
ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นไวภายใน1 นาที เย็นไวมาก เย็นแบบเต็ม max ไดกิน
Fisherman's Friend เป็น
Inspiration
และยังเป็นความหอม สดชื่นในชีวิตคุณ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
ใหม่ Daikin Max Inverter ไม่ต้องกลัวจิ้งจกไม่กวนใจ ทนมาก ทนเย็นเร็วเต็ม max ไดกิน
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
ใหม่ไวตามิลไลท์อร่อยแบบ original น้ำตาลน้อยลง 50%มีทั้งแบบ To Go และ UHT ลองเลย
รู้ไหมวิตามินซีที่ใช้สลายได้ในแสงแดด ลองนีเวซัน CNE วิตามินซีเข้มข้น ผิวดูใส ขั้นสุด ซึมไว double lock วิตามิน พร้อมสู้แดด ต้องนีเวียกันแดด CNE
EV Station Plus Plus อะไร Plus ความสบาย Plus ความสะดวก Plus จุดหมายใหม่ๆ Plus อากาศดีๆ ชาร์จความมั่นใจไปได้ทุกที่ EV Station Plus
สนับสนุนโดย เย็นฉ่ำประหยัดไฟต้องแอร์ LG ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร 40-00 เขียวนาน โตไว ใบตั้ง เครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคานิทีนและโสมสกัด กรดไหลย้อนต้องวันเกิด วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อย เนื่องจากกรดไหลย้อน ชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดระยองกันหน่อยคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าคือมีลูกชายเนี่ยนะคลั่งยาเสพติดคือยาบ้าเนี่ยนะบ้าขนาดไหนลองดูภาพนี้อาละวาดคลุ้มคลั่งจะฆ่าแม่ตัวเอง แล้วก็จะไปพังบ้านของเพื่อนบ้านเขาด้วย
เอาเหล็กมาตีกูอีกมาเด็กตีหัวกูอีกมา ตายเหรอ ตายดิ ตายแล้วไง เอาเหล็กมาตีกูอีกมาเด็กตีหัวกูอีกมา มาเร็วกูเอาเข้า
อย่าท้า อย่าท้าเขา
กูท้าหมดแหละ เป็นไง เป็นไง มึงปากเก่งกูอ่ะ โอเคกูก็จบแค่นั้นเอง กูก็ลงแค่นั้นเอง ทำไมไม่มาขึ้นกับใส่กูกูก็จบ นั่นเอง เรามาขึ้นใส่กูอีกดิ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับแล้วอาละวาดคลั่งแบบนี้เพื่อนบ้านอย่างเจ้าของร้านชำเนี่ยนะฮะชื่อคุณเอก็แล้วกันคือแกเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้อาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาน้องผู้ชายคนนี้คือคลั่งอาละวาดแล้วขู่จะทำร้ายแม่จะฆ่าแม่ด้วยที่ผ่านมาเนี่ยนะคือลองคิดถึงร้านชำนะจะต้องมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาซื้อของบอกเจอน้องผู้ชายคนนี้เดินมาแล้วก็มองหน้าแบบเนี้ย มองหน้าแม่ค้า คือเขาบอกโอ้โหคราวนี้วงแตกกันทั้งแม่ค้าทั้งลูกค้าขายของกันแทบไม่ได้แล้วนี่ถึงขนาดว่าเอาข้าวของมาทุบมาพังของในบ้านลองไปฟังเสียงคุณเอดูนะฮะเจ้าของร้านชำที่เขาบอกว่าใครก็ได้มาช่วยจับแล้วส่งไปบำบัดทีเถอะ
เขาพูดของเขาคนเดียวอ่ะเราเขาพูดของเขาคนเดียว ไม่รู้เขาพูดกับใครก็พูดพึมพำพึมพำอะไรของเขานี่แหละแต่พอเขาเห็นเรากำลังรีบเก็บร้านเขาคงรู้แหละรีบเก็บร้านกลัวเขา ก็เลยพูดว่าแม่ค้าร้านนี้กลัวเขาข่มขืน ก็กลัวจริงๆแล้วช่วง1 ทุ่มอ่ะมันมืดแล้ว อยากให้เจ้าหน้าที่อ่ะช่วยเอาเขาอ่ะไปไอ้นี่หน่อยแบบไปบำบัดให้ดีกว่านี้ไม่ให้มาก่อกวนชาวบ้านอีกอย่างนะเขาอ่ะชอบเล่นฟุตบอล ไปที่โรงเรียนน่ะบางทีอ่ะเราห่วงเด็ก ถ้าสมมุติเขาคลั่งหรืออะไรแล้วไปเจอเด็กๆอีกอ่ะ ใช่ไหมคือมันชาวบ้านมองว่าเขาเป็นคนดีอย่างนู้นอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามาเจอเขาแบบนี้ เขาเป็นคนไม่ดีนะเขาเป็นแบบ ใช่แล้วพูดคนเดียวเนี่ยคนปกติเขาทำกันเหรอมันไม่ใช่คนปกตินะ
เนี่ยไม่ปกติแบบนี้เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ก่อให้เกิดความวุ่นวายทุกคนก็หวาดกลัวบางวันเนี่ยเดินเข้ามาในร้านขายของชำแล้วพูดว่าทำไมหรอกลัวเราข่มขืนเนาะ
อุ้ย
พูดประโยคนี้เราก็กลัวนะ
ก็กลัว กลัวสิ
นี่อยู่ในใจหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ผู้ใหญ่บ้านนะคะคุณณรงค์รวมถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านต้องไปที่บ้านหลังนี้ค่ะแล้วไปเจอกับทั้งนายมัสวีหรือว่านายยิ่งยงรวมไปถึงนางพยอมแม่ของนายมัสวีเห็นไหมเนี่ยมัสวีมาร้านปิดนะวันนี้
เออ ครับ อ่า
มาถึงก็เพ้อเจ้อพูดเองไม่อยากงัดเองหรอกเดี๋ยวมันเจ็บมือใครก็ได้งัดให้หน่อย
อ้าว
พูดอยู่คนเดียวอ่ะ
เออ
เป็นเราเรากลัวไหมเรากลัวนะ
กลัวสิ
อุ้ยหลอนนะ
หลอนปรากฏว่าจังหวะที่ผู้ใหญ่บ้านไปที่บ้านของแม่พยอมกับมัสวีอยู่พร้อมกันเอาจริงๆเหมือนพูดรู้เรื่องนะ
เจอไหม
แม้ความชำนาญตัวเองพิเศษเนี่ย
แต่ก็เคยมาถามว่าก็เคยเล่นเคยอะไรแหละเคยเล่นเคยร้องหมดแหละของแบบนี้เออ
มันก็ อืมอืมแต่พอ
ก็ต้องเข้าใจกัน วัยรุ่น
มันเล่นแล้วมันก็ ออก
ถ้าคนเสพนะผมจะทำอาการให้ดูนะมันจะแบบ
เออ
มันจะคุยแบบลัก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 อ่ะ
เออ
เออเคยเห็นไหมพี่เคยเห็นไหมเออ
อืมเออ
แล้วคนเสพมันเป็นอย่างนั้นผู้ใหญ่จริงป่ะเออ
อืม
มันไม่นิ่งหรอก
แล้วตอนนี้เสพไหม
ไม่เสพ
ไม่เสพเลย
ไม่เสพเสพทำไม
อืม
ยังกินน้ำท่อม
เม็ดละเกือบร้อยเออเม็ดละเป็นร้อยแล้วไปเสพโอ้โหเอาตังค์ไหนอ่ะใช่ไหมล่ะ
จังหวะที่คุยเนี่ยเหมือนมนัสวีก็พูดจะรู้เรื่องใช่ไหมยิ่งยงอ่ะแต่เอาจริงๆอ่ะน่าจะไม่รู้เรื่องเพราะแม่พยอมบอกว่าเอาจริงลูกฉันน่ะป่วยเป็นจิตเวช
ค่ะ
อ้าว
แล้วผู้ใหญ่บ้านกับกำนันก็ถามตกลงใครเป็นจิตเวชแม่ชี้ไปทางมนัสวีมนัสวีบอกแม่แหละป่วย
อ้าว
จะอยู่ยังไงอะเนี่ย
ใครเป็นจิตเวชนี่หนูหรือแม่
วันนี้ครับ
ยายยกโยมส่งเสริม
ไม่ใช่
แล้วถ้าหนูสองคนไม่เป็นพี่จะได้เป็นคนเป็น
พี่ไม่ต้องเป็นหรอกพี่
แล้วพี่เป็นหรือจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็น จิตเวชน่ะ
เอาไงดีอะ
ชี้พร้อมกันเลย
เอาไงดีอะ
แล้วจะพาใครไปรักษาพาไปทั้งคู่เลยไหม
แม่บอกว่าลูกป่วยมานานแล้วแล้วเขาไม่ยอมรับว่าเขาป่วยไม่รู้จะทำยังไงวอนผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ตำรวจพาไปรักษาที่เหอะก็ไม่ไหวนะ
แล้วล่าสุดตำรวจเนี่ยนะผู้กำกับสภ.หนองกลับเนี่ยก็บอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วหลังจากนี้ก็จะพาตัวมนัสวีเนี่ยนะฮะไปตรวจก่อนว่าเรื่องของอาการป่วยจิตเวชหรือว่าเรื่องของยาเสพติดมีความเกี่ยวข้องกันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะส่งไปรักษาเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมครับเรื่องของยาเสพติดเนี่ย มันก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ณเวลานี้คือมันโหมีทุกหย่อมย่าเลยแล้วก็เป็นหนึ่งในนโยบายหลักที่เกือบทุกพรรคการเมืองหาเสียงเรื่องนี้บังเอิญว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยจัดเวทีปราศัยใหญ่เนี่ยนะฮะล่าสุดจะเป็นยังไงบ้างนโยบายหรือแนวทางจะเป็นยังไงไปติดตามนะครับกับน้องภูบดินทร์ประทาพันธ์รายงานสดมาจากเวทีปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยนะฮะเชิญครับ คุณป้านะบางที
ค่ะ
ค่ะ
เจอลมแรงๆแบบนี้
อุบัติเหตุมันใกล้ตัวเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพาไปที่สำนักนี้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมต้องบอกว่าโอ้โหสำนักต้องใช้คำว่าสำนักคงเวทนะคะมีการทำพิธีไหว้ครูนะคะเหมือน
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
เป็นพิธีใหญ่แหละ
อ่า
คือเนี่ยตื่นเต้นเลยเพราะเขาบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยทึ่งกันไปหมดลองชมคลิปดูค่ะว่าทึ่งขนาดไหน
ค่ะ อ๋อ
ขวา นั่งใส่ลาย เบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว
เอาเขาก็แค่เอา
ขัดที่
แปรงมาขัดตัวเฉยๆขัดขี้ไคลอะไรอย่างงี้เปล่า
ขัดตัวหรือเปล่าขัดขี้ใครอะไรอยู่ไหมคะ
เหมือนธรรมดา
ใช่
แต่แปรงที่เขาขัดคุณผู้ชมคะคือแปรงทองเหลือง
โอ
อุ้ย้
คือถ้านึกแปรงทองเหลืองไม่ออกนะคะเวลาเรามีคราบอะไรที่มันฝังแน่นกับเครื่องครัวเราเนี่ยเราจะเอาแปรงทองเหลืองเนี่ยขัดเหมือนไอ้ที่ขัดหมูกระทะอย่างนั้นนะคะ
นึกภาพออกแต่เคยขัดเนี่ยคือตอนที่กระทะก้นมันดำมากๆแล้วคว่ำแล้วก็ขัดอย่างนี้เลย
อุ้ย
ถูกต้องแต่นี่นะคะคือต้องบอกว่าสำนักนี้นะคะคือเป็นสำนักอาจารย์สันคงเวท
ค่ะ
ครับ
นะคะคือเขาขัดไปกับตัวเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วถ้าแปรงขนาดนั้นตามผิวหนังคงจะต้องมีแผลกันบ้างล่ะ
มันต้องถลอกเนาะ
แต่ที่ลูกศิษย์ลูกหาทึ่ง
อึ้ง
ไม่มีแผลอะไรเลย
อุ้ย
ครับ
โอ้นะคะนี่คือความเชื่อนะคะแล้วนอกจากนี้เขามีพิธีอื่นๆอาจารย์เป็นอย่างนี้ปุ๊บลูกศิษย์ลูกหาของขึ้นกันเลย
โอ้ยจริงเหรอ
อย่างนี้เลย
มีภาพไหมมีภาพไหมตอนลูกศิษย์ของขึ้นเนี่ยนะฮะนี่ครอบครูใช่ไหมแบบนี้
นะคะ นี่ค่ะ ครอบครูอันนี้คือพิธีครอบครูซึ่งสำนักนี้อยู่ที่อ่างทองคุณผู้ชมคะ
ครับ
ค่ะ
โอ้
นี่
นี่ แล้ววันนี้เราได้ลงพื้นที่ไปด้วยนะฮะไปที่สำนักสักยันต์แห่งนี้เลยของอาจารย์สันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งได้คุยกับคุณลูกศิษย์ด้วยคุณอนุชิตจินดาวงศ์คือแกบอกเลยนะคุณอนุชิตนี่แกอายุ60แล้วนะคือเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ2
ค่ะ
เมษายนที่ผ่านมานี่เองเพราะว่าเขามีพิธีไหว้ครูของสำนักลูกศิษย์ลูกหามากันเยอะเลยแล้วที่ปรากฏในคลิปที่เห็นพระอาจารย์เนี่ยนะฮะ เอาแปรงทองเหลืองมาขัดตามผิวแล้วไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลบางคนจะเชื่อบางคนก็ไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่ในฐานะลูกศิษย์เนี่ยคุณอนุชิตบอกครูบาอาจารย์เขาสอนสิ่งที่ดีแล้วก็ทุกคนก็ปฏิบัติยึดถือเคารพพ่อแม่เคารพครูบาอาจารย์คิดดีทำดีพูดดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าสิ่งดีๆต่างๆก็คุ้มครองอาจารย์สันเนี่ยนะฮะที่เอาแปรงทองเหลืองขัดผิวแล้วไม่เป็นอะไรเลย
ที่มีครูบาอาจารย์เข้ามาสัมผัสในจิตของเขา
ครับ
นะครับ ก็เหมือนการครอบทั่วๆไปนะครับ
ครับ
ครับ
อืมแล้วเขาเป็นอยู่นานไหมครับแบบนี้
ไม่นานนะครับ ไม่นานคือมาแสดงให้รู้เท่านั้นเองว่าตัวของ
ครับ
ผมเนี่ยมีอย่างนี้อย่างนี้นะมาแป๊บๆเดี๋ยวก็ไป
ครับ 2-3 นาทีก็ไปแล้ว
มาไม่มันยาวไปเขาจะมาผ่านแบบช่วงเวลาเร็ว
แป๊บเดียวเอง
หนึ่งนาทีหนึ่ง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเนี่ยนะฮะแต่ว่าทางด้านของคุณอนุชิตลูกศิษย์ลูกหาเองเนี่ยเขาก็ยืนยันบอกว่าคือไม่ขอบรรยายสรรพคุณเดี๋ยวจะหาว่าเป็นการอวดอ้างแต่ของแบบนี้แล้วแต่คนเชื่อไม่เชื่อแต่ลูกศิษย์เขาก็เชื่อเพราะอย่างน้อยอาจารย์ก็สอนคิดดีพูดดีทำดี
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญ
ครับ
ค่ะ มาอีกหนึ่งเรื่องพื้นที่ชลบุรีค่ะมีคุณลุงท่านหนึ่งอาชีพเป็นรปภ.เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปพบเจอแล้วปรากฏว่าคุณลุงนั้นสภาพถูกไฟคลอกความน่าสนใจของประเด็นนี้ก็คือว่าหลังจากที่คุณลุงเริ่มจะให้การได้คุณลุงบอกว่าฉันไม่ได้มาดับไฟป่าแล้วถูกไฟคลอกแต่ถูกคนอุ้มมาเผาตรงนี้ต่างหากนี่
เฮ้ย โอ้โห
แต่ลุงยังให้การวกวนอยู่นะ
ค่ะ
โดยคุณลุงท่านนี้ค่ะเป็นรปภ.อายุ60ปีนะคะชื่อวิชาหมีเฟื่องโดยสภาพของคุณลุงตอนชาวบ้านมาเห็นกับกู้ภัยมาเห็นไหมถูกไฟคลอกอ่ะทั้งตัวเลยกู้ภัยต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นและประสานกู้ชีพโรงพยาบาลพานทองมารับตัวคนเจ็บไปดูแลอาการเพราะเอาจริงๆประเมินในเบื้องต้นน่าจะประมาณ 60% ของร่างกายค่ะพอไปสอบถามคุณวิชาให้การแบบนี้ว่าฉันน่ะทำนาอยู่ในที่นาไม่ได้อยู่แถวนี้นะ แล้วไม่รู้เลยว่าอยู่ๆเนี่ยมีใครอุ้มฉันมาตรงนี้แล้วจุดไฟเผา
โอ้
เอ้า
เนี่ย
แล้วมีคนเห็นเหตุการณ์ไหมคะ
คนเห็นเหตุการณ์เขาไม่แน่ใจเพราะยังไม่มีใครเห็นแต่ลุงให้การวกวนเนื่องจากว่าลุงบาดเจ็บ 60% ก็เลยนักข่าวเลยไปถามคุณรัฐที่ขายไก่ย่างอยู่แถวๆนั้นป้ารัฐบอกแบบนี้บอกว่าเอาก่อนหน้านี้คนเจ็บเนี่ยชอบขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อไก่วันนี้ไม่มาก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไมคนเจ็บถึงไม่มาแต่จริงๆนะคือปกติคนเจ็บจะขี่มอเตอร์ไซค์แต่จุดที่เกิดเหตุอ่ะไม่มีมอเตอร์ไซค์คนเจ็บ
ค่ะ
ใครพามาหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตลองฟังเสียงป้ารัฐดูค่ะ
เคยเห็นหน้า
เคยเห็นหน้าเนาะ
แกจะวิ่งผ่านบ้านทุกวัน
เขาไปซื้ออะไรที่บ้านหรือเปล่า
ทุกทีก็ให้ไปเอาไก่ย่าง
ไปเอาไก่ย่าง เขาเป็นเขามีอาชีพอะไรป่ะ
ยามอมตะ
เป็นรปภ.ของอมตะเหรอ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับแล้วตรงบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยนะที่เขาเจอเนี่ยคือมีแกลลอนน้ำมันที่ถูกไฟไหม้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ตามคันที่เป็นเหมือนคันดินริมบ่อปลาเก่าเนี่ยมันมีแนวไฟไหม้ที่ลุกลามเป็นแนวยาวนี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยชี้ให้ดูเนี่ยนะฮะแล้วก็เจอมอเตอร์ไซค์ Honda Click สีแดงด้วยของทางด้านคุณลุงเนี่ยจอดทิ้งเอาไว้ซึ่งทุกคนก็ยังงงเพราะแกก็ยังให้ปากคำพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
โอ้แล้วทางกู้ภัยบอกโหอาการแกเนี่ยโคม่านะ คือยังไม่รู้ว่า ไอ้แกลลอนน้ำมันที่เจอเนี่ยคือของใครกันแน่แล้วมันเกี่ยวข้องกับการที่มีคนเอาแกลลอนน้ำมันมาราดแกแล้วจุดไฟเผาอย่างที่แกอ้าง
ของใคร ค่ะ
หรือแกเอาแกลลอนน้ำมันราดตัวเองแล้วจุดไฟเผาหรือเปล่าอันนี้ต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อนแล้วก็สอบปากคำกันอีกทีหนึ่ง คุณผู้ชมฮะจากเรื่องของคุณลุงที่ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของเด็กเหมือนกันเด็กหนูน้อยเนี่ยนะฮะอายุแค่
ค่ะ
4-5 ขวบเท่านั้นเองอยู่ๆเนี่ยน้องเกิดอาเจียนแล้วอาการไม่ค่อยดีปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายน้องชักแล้วก็เสียชีวิตด้วย ผลก็คือติดเชื้อในกระแสเลือด ทางโรงพยาบาลเองจะว่ายังไงเพราะคนเป็นพ่อเป็นแม่มีลูกแบบเนี้ยแล้วกลายเป็นว่าคือเขายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ๆสูญเสียลูกสาวไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าลูก